ไปนี่คาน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 
ขอชุดขอ
ชุดอะไรวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
วู้ฮู้
พี่นะผสมเสื้อเสื้อเลยเนี่ย
เฮ้ยมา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 ที่พี่มาที่พี่
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นตรงนี้เลยตรงนี้เลย อ๋อ
เฮ้ยชุดกูชุดกู ไหนวะนี่ทิ้งเงี้ยทิ้งเงี้ย
เอา
มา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 พี่มา คาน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 ไอ้เหี้ยมันจะไม่มีใครเข้าร่วมวงการเราเลยเหรอวะวงการคานก่อนลงเล่นอะ ลงไหน
บ้านบ้านบ้านปิกาจูครับลุงบอกแล้วลุงจะลงบ้านปิกาจู
เฮ้ยลงบ้านปิกาจู มาแล้ว ลงเลยปะล่ะ
โอ้โหของลุงก็เท่านี้แหละ
โคตรขี้โม้เลยมึงเอ้ย
สองลุงมีสองลุง
เยอะไหมวะ โอ้โหกูกระตุก กูกระตุก
สู้ๆ และดาดฟ้าบ้านปิกาจู เฮ้ย
ลุง เอาจริงเหรอวะ
บ้านปิกาจู
เออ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  ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วบ๊ายบายลุง อะไรลุงวายไอ้ดูฟิล์ม ที่กูเจออะไรก็ไม่รู้กูเจออะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยกูได้เคน้องฟิล์มกูกลับไปแล้วกูกลับเข้าไปกูกลับเข้าไป อุ้ยเฮียมันไม่ตาย ว้ายน้องฟิล์มนะพี่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยสัตว์ เหี้ยแล้วใครไปวิ่งเล่นเหี้ยอะไรข้างบนตรงนั้นวะ
ปิกาจูปิกาจู
mark แล้ว mark แล้วเฮ้ยพี่ว่าเราลงส่วนหัวมันดีกว่าวะส่วนปลายไงเราลงส่วนปลายไงเนี่ย เดี๋ยวไปทำปลายมาแล้วเนี่ย เด้อเด้อเด้อ คนจะเยอะไหมวะลุง
จะเหลืออะไรอะ
กลัวเพลีย
นึกว่านึกว่าอยู่
โอ้โหเยี่ยมงดูดิกูแหลกทุกรอบเลยอ่ะ
เอ่อมาลงที่เดียวกันนะปลายส้นปลาย
เฮ้ยน้อยว่ะโอ้โห มาทำอะไรกันวะไอ้เหี้ย
ยุ่งแน่ยุ่ง
แจกของเหรอวะตะเกียไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่ได้
ลงไปลงไปลุงลงไปลงไปลงไปถอกถอกถอกเลยถอกเลยลุง ลุงหลังมึงลุง ลุง มันมาแล้วเก็บปืนดิมึงเก็บปืนดิ เร็ว ไอ้เหี้ยสี่สิบแปดทับสี่สิบเก้า ไอ้เหี้ยชุดเหมือนมึงเลยน้องฟิล์ม ดู เฮ้ย น้องฟิล์ม
ว่า
ชุดมันเองเลย
ตบอีเลียนแบบ
ดูดิ สาวเซ็กซี่ นี่มันชุดบาสหรือเปล่าวะใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
ค้าง
เฮ้ยน้องฟิล์มดูน้องฟิล์มดู
มามาแล้วมาแล้วมีพวกเว้ย
ลงมาร์กนี่เหรอ
เอาละ
ไม่ เราขี้ขาดเกิน ลงนี่เนี่ย ไปแมว เอ้าเหี้ยอะไรวะน่ะ อะไรอ่ะ ทำไมเป็นงั้นอ่ะ เอาเหี้ย ไอ้น้องฟิล์มหลุด ไอ้เหี้ยน้องฟิล์มรู ฮะ มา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 เหี้ยเครื่องข้างเลยนะ เออได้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  มาครับเมื่อกี้น้องฟิล์มหลุดในเวลาโซโล่ เฮ้ยมันยิงน้องกู มาครับมาครับมาครับเราต้องโซโล่แล้วล่ะ ว้า ไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยไอ้สัส